การกระจายแรงไม่กดทับจุดใดจุดหนึ่งมากเกินไป ที่นอนที่เป็นอิสระต่อกันดีกว่า ครับผมอาจารย์สิทธิพงศ์วงศ์ชัยสุวรรณครับมาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับอยู่วิทยาลัยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะครับเราจะเรียกชื่อเล่นว่าอาจารย์กลางครับปกติก็สอนอยู่ส่วนของผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์นะครับก็คือเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์การออกแบบ packaging การออกแบบเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีที่เป็น Product เข้ามาเกี่ยวข้องนะเราก็จะออกแบบในส่วนของพวกนั้นนะฮะ ตอนที่เรารู้จักกันนะครับพอดีผมได้มีโอกาสไปร่วมกับทีมอบรมผู้ประกอบการนะของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมฮะผมก็เข้ามาเป็นที่ปรึกษาของตอนนั้นยังใช้ชื่อรับเบอร์ไทยอยู่เลยฮะตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงแรกๆเลยแล้วก็ช่วยพัฒนาว่าเราจะทำยังไงเกี่ยวกับส่วนมากจะเป็นเรื่องของหมอนนะเรื่องของหมอนยางพาราที่เป็นช่วงเริ่มต้นเลยตอนนั้นเมื่อหลายปีที่แล้วฮะแล้วก็ผมก็เห็นว่าหมอนยางพาราถ้าไปทำคู่แข่งกับจีนเนี่ยคงไปไม่รอดหรอกเราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของเบาะยางพาราบ้างเบาะสำหรับเกี่ยวกับสุขภาพการทำงานเบาะรองนั่งอะไรเงี้ยฮะแล้วก็เบาะนั่งสมาธิหลังจากนั้นเนี่ยทางรับเบอร์เปลี่ยนชื่อมามีแบรนด์ของตัวเองก็คือไก่กานี่ก็ทำตลาดในเรื่องของเบาะยางพาราแล้วก็พวกเบาะนั่งสมาธิหลังจากนั้นเนี่ยพอเริ่มเข้าตลาดมาเรื่อยๆเราก็มีอยากจะอัปเกรดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นเรื่องของที่นอนสำหรับเพื่อสุขภาพบ้างแล้วก็เบาะเพื่อสุขภาพฮะก็เลยเปลี่ยนแบรนด์เป็น ParaRaksa นะฮะณปัจจุบัน ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่เป็นที่นอนยางพาราจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวที่พัฒนามาจากรุ่นเดิมดีกว่ารุ่นเดิมนี่ก็คือเป็น bubble นะครับเป็น bubble ลูกใหญ่ๆซึ่งทางผมกับทางรับเบอร์ไทยเนี่ยได้คิดค้นกันขึ้นมาเป็นลูกกลมๆใหญ่ๆทีนี้เนี่ยมันก็มี feedback หลายๆอย่างบอกว่าตัวนี้ลูกใหญ่ไปนอนแล้วรู้สึกว่ามันกดหลังบ้างต้องกลับด้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมองว่าร่างกายแต่ละคนก็คงจะมีสรีระที่ต่างกันมีน้ำหนักที่ไม่เท่ากันนะครับทำให้ที่นอนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้รองรับสำหรับคนทุกคนนะครับแต่ว่าการที่ทำให้ที่นอนรองรับคนทุกคนเนี่ยมันอาจจะต้องมี step ของการปรับนะครับควรจะออกแบบใหม่น่าจะเป็นตัวที่เป็นกลางๆเป็นกลางคือว่ามีการกระจายแรงไม่กดทับจุดใดจุดหนึ่งมากเกินไปละเราก็เลยออกแบบว่าช่วยทางนี้พัฒนาเรื่องของแบบว่าเป็นที่นอนที่กระจายแรงเป็นที่นอนที่รองรับสรีระร่างกายที่กระจายแรงโดยสม่ำเสมอโดยที่ไม่กดไปที่จุดไหนจุดหนึ่งหนักจนเกินไปฮะก็เลยออกมาเป็นที่นอนตัวใหม่นะครับก็จะมีปุ่มที่2ระดับมีปุ่มระดับที่สูงกว่าแล้วก็ระดับที่เตี้ยกว่าจะเป็นลูกเล็กกว่าปุ่มสูงก็จะเป็นลูกใหญ่ก็จะช่วยในเรื่องของการกระจายแรงช่วยในเรื่องของการไม่กดทับ ไอเดียก็คือว่าทำยังไงก็ได้นะครับให้น้ำหนักเนี่ยมันกระจายออกไปโดยที่ปุ่มต่างๆเนี่ยมันจะรองรับเข้ากับสรีระร่างกายได้ง่ายขึ้นก็เลยออกมาเป็นที่นอนที่เป็นอิสระต่อกันดีกว่าเรียกว่าปุ่มแต่ละปุ่มเป็นอิสระต่อกันมันก็จะรับน้ำหนักได้ไม่เท่ากันมันก็จะกระจายแรงปุ่มไหนรับเยอะนะครับก็จะมีอีกปุ่มข้างๆมาช่วยรับแรงต่อมีปุ่มข้างใต้มาช่วยรับแรงต่ออะไรเงี้ยครับก็เลยจะทำให้เขาเรียกว่าเป็นไอเดียใหม่ดีกว่าในเรื่องของการกระจายแรง Feedback ที่สำคัญก็คือว่านอนแล้วเนี่ยไม่รู้สึกว่าเจ็บตรงไหน นอนแล้วรู้สึกว่าหลับได้ยาวนะครับก็เลยไม่ได้กำหนดนะไม่ได้กำหนดว่าที่นอนมันต้องไปทำให้คนสบายหรือว่าทำให้รู้สึกอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วการนอนจริงๆเราไม่ควรจะรู้สึกอะไร หมายถึงว่าไม่รู้สึกเจ็บตรงไหน ไม่รู้สึกว่าตรงไหนเนี่ยมันมีอะไรไปกดนะครับมีอะไรไปกดตรงน่อง มีอะไรไปกดที่หลัง มีอะไรไปกดที่เอวอะไรเงี้ยเราควรจะไม่รู้สึกอะไรแล้วนอนแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนร่างกายมันฟรีมากกว่านะครับอันนี้เป็นสิ่งที่คาดหวังว่าคนที่ไปใช้จะรู้สึกอย่างนั้นนะฮะ